ผมเชื่อว่าความสำเร็จขยายได้ ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 108X ขยายพลังเกี่ยวอีกขั้นเพื่อผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น เก็บเกี่ยวได้งานไว เกี่ยวได้ทั้งข้าวยาวข้าวล้ม ด้วยคอลำเลียงกว้างถึง 69 เซนติเมตรมั่นใจกับคุณภาพการเก็บเกี่ยวที่ดียิ่งขึ้น เพิ่มความถี่เสริมความทนทานเกลียวลูกนวดช่วยให้ลำเลียงข้าวได้ดีขึ้นขยายประสิทธิภาพของการทำงานอย่างเต็มกำลังกับระบบการนวดที่มีคุณภาพด้วยชุดตะแกรงคัดแยก2ชั้นทำให้แยกสิ่งเจือปนออกจากเมล็ดข้าวได้อย่างสะอาด ถังอุ้มบรรจุข้าวขนาดใหญ่ลดรอบในการเทข้าวพร้อมด้วยตำแหน่งปุ่มควบคุมท่อปล่อยข้าวด้านข้างคนขับสะดวกสบายในการทำงาน เครื่องยนต์ Direct Injection 108 แรงม้า เครื่องแรงทำงานไวได้งานต่อเนื่อง รองรับการทำงานที่ยาวนานด้วยชุดแผงหม้อน้ำขนาดใหญ่ช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นมาพร้อมถังน้ำมันขนาด 140 ลิตรเติมครั้งเดียวทำงานได้ต่อเนื่องเพิ่มโอกาสให้เข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วกว่าชุดตีนตะขาบขนาดกว้าง 60 x 187 เซนติเมตรมาพร้อมกับชุดโรลเลอร์จำนวน 7 ลูกทำให้ลดแรงดันหน้าผิวของตีนตะขาบช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นทนทานพร้อมลุยลมได้ดีก้าวล้ำกับนวัตกรรมรักษาสมดุลรถอัตโนมัติช่วยรักษาระดับชุดหัวเกี่ยวให้ขนานกับพื้นในขณะทำงานและสามารถปรับระดับความสูงตัวรถได้เพิ่มขึ้นอีก 10 เซนติเมตร เก็บเกี่ยวข้าวได้มีคุณภาพไม่ว่าพื้นที่ลึกหรือหล่มก็ลุยได้ดี เต็มที่ท้าทายทุกอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้า ขยายความสบายให้ชีวิตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับที่วางแก้ว และราวจับให้ขึ้นลงรถได้อย่างคล่องตัว ตอบโจทย์การทำงานอย่างมืออาชีพกับระบบ KISS คูโบต้านวัตกรรมอัจฉริยะที่เชื่อมต่อคุณและรถเกี่ยวนวดข้าวเข้าด้วยกันเมื่อความสำเร็จขยายขึ้นโอกาสการเก็บเกี่ยวความสุขก็เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ใหม่รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 108X ขยายพลังเกี่ยวเก็บทุกโอกาสที่เพิ่มขึ้น